มาไกลนะคะออกจากป้าอ่อยมากค่ะ ปกติไม่รับงานนะคะ ไปงานไหนมางานนั้นค่ะ
เอาละครับที่จุดปล่อยตัวครับกำลังจะปล่อยตัวแล้วครับในรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับท้าวคำไหลหนึ่งครับร่องน้ำที่หนึ่งครับพบกับเทพสำราญครับร่องน้ำที่สองครับ
ค่ะ ยังอยู่ที่รายการ ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ในรุ่นของประเพณีชายค่ะ ตามกฎกติกานะคะว่าด้วยระเบียบการแข่งขันเรือพายประเพณี จะต้องเป็นพี่น้องประชาชนในเขตตำบลพลับเท่านั้นนะคะตำบลอื่นบ่รับค่ะ หลอบภายในหลอบประเพณีนะคะเนาะ
เอาละครับท่านผอครับเรือกำลังจะออกแล้วครับเป็นการพบกันระหว่างทีมไหนครับครูโอครับ
ท้าวคำไหลหนึ่งครับท้าวคำไหลหนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งครับร่องน้ำที่สองก็เป็น เทพสำราญครับเริ่มปล่อยตัวมาครับ อ่าครับเริ่มปล่อยตัวครับเริ่มปล่อยตัวครับรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับท้าวคำไหลหนึ่งครับร่องน้ำที่หนึ่งครับพบกับเทพสำราญร่องน้ำที่สองครับเทพสำราญเทพสำราญครับเทพสำราญเทพสำราญอย่าสายครับเทพสำราญอย่าสายครับ
อย่าซ้ายค่ะ
เทพสำราญครับร่องน้ำที่หนึ่งครับท้าวคำไหลหนึ่งครับท้าวคำไหลหนึ่งครับท้าวคำไหลหนึ่งครับเทพสำราญครับเทพสำราญขึ้นตามนิดๆครับตอนนี้เทพสำราญครับถึงแม้ว่าจะสายครับ
เอาละครับยังคู่ขี้สูสีครับยังดูไม่ออกกำลังจะผ่านสองร้อยเมตรสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ท้าวคำไหลหนึ่งครับนำมานิดๆครับอ้าวไม่แน่แล้วครับครูโอครับเอาเลยครับ
ตีเข้ามาค่ะสำหรับเทพสำราญนะคะ ตอนนี้ตีเข้ามาค่ะ ตีฝีพายรัวๆนะคะ เทพสำราญตีค่ะ ตีค่ะ ตีค่ะนำเรียงค่ะเทพสำราญ เทพสำราญค่ะมาที่เท้าคำไหล
เทพสำราญก็หนีครับเทพสำราญหนีครับตามมาติดๆครับท้าวคำไหลหนึ่งจี้เข้ามาจี้เข้ามาเทพสำราญหนีหนีหนีครับท่านผอครับ
เทพสำราญครับเทพสำราญเทพสำราญกำลังเข้าสู่เส้นชัยครับกำลังจะเข้าเส้นชัยครับเทพสำราญเทพสำราญเทพ
เทพสำราญ เทพสำรา
สำรา
ญ
เข้าเส้นชัยเทพสำราญครับ
ญ
ยอดเยี่ยมค่ะ โอ้โนโอ้โน
เข้าไป เข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศครับเทพสำราญ
ยินดีกับทีมเทพสำราญด้วยนะคะ และขอชื่นชมค่ะสำหรับนะคะท้าวคำไหลหนึ่งนะคะ วันนี้คุณได้มาร่วมบุญประเพณีและทำให้เราทางผู้จัดและพี่น้องประชาชนได้รับรู้เชิงประจักษ์นะคะในทางพายเรือของท่านทั้งฝีพายทั้งสิบท่านยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่สำหรับท้าวคำไหลหนึ่งของเรานะคะ ไม่เป็นไรค่ะเจอกันในปีหน้านะจ๊ะ
เอาพี่น้องครับ
ยังยังไม่จบครับยังไม่จบครับคุณครูโอครับ
พี่น้องสวดสวดได้แล้วสวดสวดได้แล้
ตั้ง แข่งขันในรอบชิงที่สามอยู่ครับท้าวคำไหลครับ
ยังอยู่กับเราใช่ไหมคะท้าวคำไหลจะเป็นชิงที่สามนะคะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ส่วนเทพสำราญเนี่ยเขาไปชิงชนะนะครับเป็นคู่สุดท้ายครับคู่ปิดปิดนะครับเรียกว่าปิดนะครับปิดร่องน้ำใช่ไหมครับ
ปิดร่องน้ำค่ะ
เทพสำราญ